สวัสดีครับ
สว่างสวัย
นะฮะทุกวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันตัดสินอีกแล้ว
ครับผม
รอบ 20,000 บาทครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับพี่เอกครับ
วันนี้เรามีนักข่าวสาวสวย
ฮะ
และก็มีนักมวยรูปหล่อ
หล่อสุดๆ
มุกเยอะ
ไม่หล่อธรรมดาหล่อมาก
หล่อมาก
คุณปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาและคุณสมจิตจงจอหอครับ พูดถึงวันแม่นิดนึงครับพี่สมจิตครับเป็นยังไงฮะวันนี้วันแม่
ผมก็ต้อง พ่อกับแม่ผมแยกทางกันนะฮะ
ครับ
พ่อไปตลาดแม่ไปเซเว่น
น่าสงสารนะ
แล้วก็กลับมาเจอกันที่บ้านไปซื้อกับข้าวมาทำกินกันในวันแม่ ผมก็ไปหาแม่มาเมื่อวานแม่ก็ดีใจครับว่าลูกไปครบทุกคนเลย
ครับ คุณปุ้มนะครับ
ก็อยู่บ้านกลับไปหาคุณแม่ค่ะก็บอกรักกอดหอมกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ก็อยากจะให้ลูกๆทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าเรามีคุณแม่อยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้วันสำคัญกับแม่เนี่ยเฉพาะวันแม่
ครับ
เพราะว่าแม่เนี่ยก็มองเราว่าเป็นลูกทุกวันนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่วันแม่เรามองว่าเอ้ยเนี่ยเป็นแม่ทำดีกับแม่เพราะว่าไม่มีหรอกวันไหนที่แม่ไม่มองว่าเราเป็นลูกเพราะฉะนั้นทำดีกับคุณแม่ทุกวันดีที่สุดค่ะ
โอ้สุดยอดมากทั้งสองท่านเลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแน่นอนความรักอะไรก็ตามในโลกใบนี้มันจะสูญสลายไปแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับ ความรักระหว่างแม่ที่มีต่อลูกนั้นต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายอย่างไรก็ไม่มีวันจากขาดกันได้ครับและในวันนี้นะครับทั้งสองท่านนะครับก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันนะครับทั้ง3ท่านด้วยกันครับ
คนแรกน้องต้นเด็กดีจากศรีสะเกษครับหมายเลข 33
หรือว่าน้องเอกรัตน์นั่นเองเป็นลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมเขาด้วย
ยังมีอีกคนเหรอ
พอแล้วครับ
พอแล้ว ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้น้องต้นเขาจะมาร้องเพลงพี่ยงอีกหรือเปล่า
น้องต้นเด็กชายใช่ไหมอันนี้เด็กหญิงเหมือนกัน
ครับ ครับ
น้องดรีมค่ะจากประจวบที่มาทำเพื่อพี่น้องทั้ง4คน
หมายเลข
34ค่ะ
และท่านสุดท้ายครับ
น้องเอหนุ่มอารมณ์ดี
ครับ
ต้องบอกว่าคนนี้เป็นเด็กดีมากๆ และก็เก่งมากๆ อารมณ์ดีแต่ต้องกลับมาเป็นคนพิการตาบอดเพราะเป็นโรคไตเรื้อรังหมายเลข36ครับ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับในรอบ 20,000 บาทไม่ต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงจบก่อนนะครับหยิบโทรศัพท์โหวตได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับและนี่คือเรื่องราวของน้องต้นเอกลักษณ์หมายเลข33ครับ
โมฟังกันตรึมบอกลุงร้องทำนองสกา โมโตกันพาเต็มสก เดินอย่างเดิม
สวัสดีแม่ออบองปโอนกรุบกรุบเคลียอันนะชมอเดชาเอกรันหอมจันทร์อายุ 12 ปีเรียนอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนบ้านตรังสวาย จังหวัดศรีสะเกษครับ
คุณเรียนเก่งไหมครับน้องต้นครับ
เก่งครับ
สอบได้ที่เท่าไหร่
ที่ 4 ครับ
ชอบวิชาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษครับ
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
พูดให้ฟังหน่อย
Respectfully, the Committee on Standards, Quality Assessment, and the Honors. My name is Ekrat Homchan. I am a student in the 5th grade of Ban Trang Svay School.
สมัยน้องพรุ่งนี้น้องพรุ่งนี้กินผักไรเตอร์ซุ้มมุกกระโถยบอกหูจักนักร้องยิ่งยง พอเอ็นหน้าตายคนไรจมูกร้องโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสองสองปราง
ผมเป็นคนเขียนจดหมายเข้าไปในรายการจันทร์พันดาวเองครับ ทุกวันนี้ที่บ้านผมฐานะยากจนมากครับ เวลาไม่มีข้าวกินแม่ก็จะไปขอยืมคนข้างบ้านครับ
ทำไมถึงอยากส่งจดหมายมาที่รายการจันทร์พันดาวเพราะอะไรครับ
เพราะผมสงสารแม่ครับ เพราะแม่ทำงานหนักครับ แม่ไม่มีข้าวสารกินครับ ทุกวันนี้ผมต้องไปเก็บขยะช่วยแม่ เพื่อขายแล้วก็เอาเงินไปโรงเรียนครับ ตัวผมอดข้าวได้แต่ผมไม่อยากให้น้องผมอดข้าวครับเพราะผมเป็นพี่ผมเลยต้องเสียสละครับ
รายได้จากการเก็บขยะที่เวลาน้องต้นไปเก็บประมาณเท่าไหร่ครับน้องต้น
50-60 บาทครับ
น้องต้นอายไหม
ไม่อายครับ
ต้นคิดยังไงกับความจนในครอบครัวเรา
ผมไม่อายครับ และผมจะสู้ครับ
ถ้าวันนี้น้องต้นได้เงิน1 ล้านบาทไป น้องต้นจะไปทำอะไรครับ
ผมจะเอาไปซื้อข้าวสารให้แม่แล้วก็ที่เหลือผมก็จะเอาไว้เรียนสูงๆครับ
ขอต้อนรับเด็กชายเอกรัตน์หอมจันทร์หรือน้องต้นหมายเลข 33 ครับ
สวัสดีแม่ออบองผู้องค์ครบเนี่ยครับ
ไอ้ ครุบครุบคะเนียนี่อะไรยิ่งยง
ครุบครุบคะเนียเหรอฮะก็เมื่อกี้น้องต้นบอกว่าสวัสดีแม่อบองบองครบครบคะเนียก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุก ๆ ท่าน
ครุบครุบนี่ทุกท่าน
ครุบครุบนี่ทุกทุก
ทุกทุก
คะเนียก็ท่าน
โอเค
ครุบครุบคะเนีย
ครับ
เป็นไงบ้างครับครั้งที่แล้ว ได้เงินรางวัลไปแบ่งกับน้องดรีมคนละครึ่ง เอาเงินรางวัลไปทำอะไรครับน้องต้นครับ
เอาไปซื้อข้าวสารครับ แล้วก็ซื้อไข่ให้น้องๆกับแม่กินครับ
อ๋อและครั้งที่แล้วก็ได้ตามที่เราตั้งใจไว้แล้วนะครับ ยังเก็บขยะอยู่ไหมครับ
เก็บอยู่ครับ
ยังต้องไปเก็บอยู่
ครับ
เพราะอะไรยังคงต้องไปเก็บอยู่ครับน้องต้นครับ
เพราะผมกลัวไม่มีเงินซื้อข้าวสารให้น้องๆกินครับ
ก็เลยต้องไปเก็บขยะอยู่
ครับ
วันนี้วันแม่ครับน้องต้น
ครับ
ได้ทำอะไรให้คุณแม่ยัง
กราบตักแม่ครับ
กราบตักคุณแม่
ครับ
แล้วบอกคุณแม่ว่าอะไรครับ
ผมรักแม่ครับ
แค่นี้นะ เพียงแค่นี้นะครับคำว่าผมรักแม่เนี่ยคำสั้นๆ ง่าย ๆ แต่บอกคุณแม่ดัง ๆ แบบนี้ แค่นี้ก็ผมเชื่อว่าคุณแม่ของน้องต้นเนี่ยคงจะมีความสุขที่สุดแล้ว ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่หน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ วันนี้ลูกชายของเรามานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ดีใจและรู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ลูกทำได้วันนี้แม่ภูมิใจที่สุดเลยและรักลูกที่สุดเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยครับคุณแม่ครับ ถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไปน้องต้นจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้อข้าวสารให้น้องกับแม่กินครับ ที่เหลือก็ผมก็จะเอาไว้เรียนสูงๆครับ
ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวของน้องต้นให้พิมพ์หมายเลข 33 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 ตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆ อยู่นะครับ น้องต้นครับ วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ไม่ใช่แนวของชายครับ
ไม่ใช่แนวของชาย
ของชายไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย ชายเป็นลูกกำนันเชียงอยู่ตำบลตะเมียงชายแดนเขมรชายเรียนติดแพทย์มชชาวบ้านไกลโตถึงพนมเปญชอบบังคับชายเรียนแพทย์ชายก็ไม่แม้ชายชอบงานอีเวนต์ชายอยากเป็นดีไซเนอร์หรือก็ครูฝึกแดนเซอร์แต่พ่อน่ะเหรอไม่อยากให้ชายเป็นอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะชายอยากเป็นอย่างคุณเทียมาก เรียนจบแพทย์จากมชก็มาเป็นหมอตอนวัวตอนควายชายเบื่อจะตายอยู่แล้วมันไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวของชายอยากเก่งเหมือนเจมดตักดวงรักกับเด็กดาราหญิงชายอยากไปออก Janpandaw ถ้าได้เงินล้านจะเอาไป modify look ให้ถูกแนวของชายอยากประกวดมิสทิฟฟานี่แต่ไม่มีตังค์ผ่าตัดช่วยโหวตให้ชายด้วยนะคะ นะครับ ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย พ่ออยากให้ชายแต่งงานแกอยากหลานชายรับไม่ได้อะไม่เมียชายขอใส่หัวแต่ถ้ามีผัวกี่คนก็ไหวอยากเปลี่ยนชื่อเป็นยายาแต่พ่อบอกว่า
เป็นผู้ชายนะ
แล้วทำกระตุงกระติงอ่ะหวังมานี่แม่นิ่งๆชายเบื่อจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แนวอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะใช่ ชายอยากทำงานฟรีแลนซ์มาอยู่ชายแดนวิ่งหนีปืนใหญ่อยากเป็นครูฝึกแดนเซอร์แต่มาเป็นด็อกเตอร์ตอนวัวตอนควายอยากเป็นมิสทิฟฟานี่อยากเป็นเท พี่นางงามเชียงใหม่ผมอยากเป็นนู่นเป็นนี่อ่ะก็มีแต่คำว่าแฮวอ่ะมันไม่ใช่แนวอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะคุณพ่อก็น่าจะเป็นทัศนคติตามชายมั้งอยากให้ชายเป็นอย่างนั้นอยากให้ชายเป็นอย่างนี้แล้วไงไม่ใช่แนวอ่ะไม่ใช่แนวของชายอ่ะชายอยากทำแก้มั้งอ่ะคุณพ่อ
ไปลูก คุณพ่อภาคภูมิใจในตัวลูกมากลูก อ่ะลูกนั่ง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 
คุณพ่อกลับมาคุณพ่อ
ใจหายใจคว่ำตอนมัน
หล่อนเป็นก็ไม่บอก
พี่เอกครับ เชิญครับพี่เอกครับ
ลุงบอกเขาไปสิคะ
มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นนักแสดงจริงๆเราข้ามการร้องเพลงช่วงที่เพี้ยนคีย์ไปนะ ข้ามไป เอาว่าในช่วงแรปเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก แล้วซึ่งโดยบุคลิก ท่าทางของเขาเนี่ยไม่น่าจะแสดงเรื่องแบบนี้ได้ แล้วในการแสดงของเขาพี่เชื่ออย่างว่าในส่วนใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรคือเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองอะจำมาแล้วก็เอามาทำมาแสดง นี่เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเด็กมากเลยในการที่มาวันนี้ ลูกเป็นคนที่ ทำคือเขาเรียกว่าถ้าเป็นนกเขาก็บินข้ามเขาได้อะคือบินข้ามหัวไอ้คนต้นฉบับอะ
อันนี้ชัดเจนนะ
มันเป็นเรื่องที่แบบหายากมาก มีความรู้สึกว่าในอนาคตวันข้างหน้าเด็กคนนี้ถ้าประคองกันดีๆเนี่ย เขามีโอกาสเป็นได้หลายอย่างนะ เป็นผู้นำของชุมชนก็สามารถทำได้แล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีก็เป็นได้เป็นนักร้องที่ดีก็สามารถเป็นได้ขึ้นอยู่ที่เราจะเลือก ขอให้ลูกโชคดีนะในการทำวันนี้ของลูกลูกทำได้ดีมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อจากพี่เอกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตั้งใจมากลูกตั้งใจทำและทำมันออกมาได้ดีเหลือเกินอาจจะมีผิดคีย์อย่างที่พี่เอกบอกอะการผิดคีย์ของหนูทุกคนให้อภัยหมดเพราะว่าความที่หนู entertain เยอะแล้วต้องนับถือเด็กคนหนึ่งที่ มีความคิดได้ขนาดนี้เด็กอายุ12 ขวบเห็นแม่ไม่มีข้าวสารกิน ก็ทำยังไงก็ได้ที่จะได้ซื้อข้าวสารมาให้ครอบครัวได้กินกัน นี่คือคนต้องเรียกว่าคนพิเศษนะพี่เอกนะพี่หายเชื่อว่าหนูไม่ได้อยู่แค่นี้แน่นอนหนูอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีพี่หายเคยพูดเทปที่ผ่านมาไม่แน่ แล้วอาจจะได้เห็นเด็กคนนี้ ไปยืนหยัดอยู่ที่โดดเด่นของประเทศไทย จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ค่ะขอให้หนูโชคดีค่ะ
ครับ และพ่อของลูกครับ
ครับผมก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าร้องยาก เนื่องจากว่าเราเองเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นเพลงที่มันเป็น คือต้องดัดเสียงให้ไม่เป็นกระเทย
นี่ไง
เหมือนเล่นละครนะฮะบทที่เรารับมานั้นต้องตีให้แตกทำให้คนเชื่อ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการแสดงที่ตีบทแตกที่สุด ส่วนเรื่องชีวิตน้องต้นพ่อว่านะต้น คนที่รักพ่อรักแม่เนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หวังว่า นี่คือการเริ่มต้นของความสุข ขอให้เป็นความสุขที่ยั่งยืนและตลอดไป จนอายุเป็น100 ปีกันแล้วกันลูกโชคดีครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ยงครับ คุณปุ้มครับ
ค่ะต้อง ชื่นชมน้องต้นก่อนน้องต้นเป็นเด็กที่รู้หน้าที่ อย่างมาวันนี้อย่างที่พี่ๆเขาบอกว่าน้องรู้หน้าที่ว่ามันเป็น character ของเรา เราไม่ได้เป็นหรอกตุ้งติ้งอ่ะแต่ว่าเราต้องตามเพลงเราต้องทำเหมือนพี่พยากรณ์อากาศเนี่ยพี่ไม่ได้ติงตองนะแต่ว่าเป็นบทบาทบางทีก็ต้องแบบร้องไห้ บางทีก็ต้องหัวเราะเสียงดัง
เดี๋ยว
มันตามบทพี่
ขอกินน้ำมันหน่อยฮะ
เอาทำอะไรครับ
ทำอะไรคะ
รั่วฮะ
มันเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้มันต้องสนุกสนาน มันต้อง เราก็ต้องทำนะคะ พี่ว่าน้องต้นเนี่ยสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดี พี่ดูแล้วสนุกมาก ทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยที่เขาบอกว่ากลัวแม่จะอด กลัวน้องจะอด ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกได้ชัดเจนว่าเขารักแม่มากขนาดไหนนะคะ พี่ก็เชื่อว่าในอนาคตน้องต้นต้องประสบความสำเร็จอยู่แน่อย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้เราเจอคุณพ่อไปแล้วคราวนี้มาเจอพี่ชายที่คลานตามกันมาก่อนเลยครับพี่สมจิตครับ
ชื่นชมเลยนะครับ น้องต้นมีเป็นเด็กที่กล้านะครับ อันดับแรกที่รู้มาก็คือว่ากล้าที่จะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เพื่อแม่เพื่อน้อง ก็ให้น้องต้นเนี่ยเอาความกล้า ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าที่จะทำความกล้าที่น้องมาแสดงในวันนี้ ทุกๆอย่างที่น้องต้นจะทำขอน้องต้นทำแบบในวันนี้แล้วน้องก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับยังไงก็ขอให้น้องต้นโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมจิตครับ นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ผู้เข้าแข่งขันท่านแรกก็มีความรู้สึกเลยครับว่ารายการของเราในวันนี้อบอุ่นมีความสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ผมได้มีความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่ได้พูดคุยกับหนุ่มน้อยคนนี้ เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่กล้าคิดกล้าทำและที่สำคัญทำดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับความงามภายนอก อาจจะถูกกำหนดมา แต่ก็ไม่ยั่งยืน แต่ความงามภายใน เราต้องกำหนดเอง และยั่งยืน เหมือนอย่างที่น้องต้นเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆพี่เป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเป็นเรื่องราวของน้องดรีมที่จะมาต่อสู้เพื่อพี่น้องทั้ง4คนครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ผมอยากได้เงินไปซื้อข้าวสารและเรียนสูงๆช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ เอกรัฐหมายเลข 33 ครับ